สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู หน่วยบนเพื่อนดูหน่วยบนทั้งหมด9สูตร หน่วยบนทั้งหมด9สูตร9สูตร9สูตร10สูตรนั่นแหละ9สูตร ผมทำไว้ให้นี่มัน9สูตร อาจจะมีแถม สูตรที่จ้องอย่างนี้เดินยาวมากเลยนะเพื่อนนะ แต่เลขมัน8ตัวแต่ก็เดินยาวมากเลย เดินมาแล้ว20 34 30 33งวดนี้เพื่อน33งวดนี้ไม่เคยผิดเลย แต่มันเลข8ตัว33 33งวดที่ผ่านมา32ไม่ผิด แต่เลขมันหลายตัว เอาไปชนกันนั่นเพื่อน ก่อนเข้าดูแนวทางฟังคำเตือนทางช่องกันครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณรับชมด้วยนะครับ สูตรนี้เข้ายาวนะเพื่อนนะเข้ามาแล้ว20 32งวดติดเลยนะเพื่อนนะไม่เคยพลาด แล้วก็หลักอื่นก็มีที่ผมเอาดินสอ วงสีดำๆนั่น เอาดินสอวงดำๆเพื่อนเข้า2ตัว3ตัว2ตัว3ตัวมาตลอดเมื่อเลขมันหลายตัวมันก็เข้าเยอะ เลขหน่อยตัวมันก็เฉพาะหลักเดียวก็อาจจะพลาดอยู่ นี่ หลักอื่นงวดที่ผ่านมานี่ มาหลักหน่วยตัวเดียวมา6ตัวเดียวเพื่อนๆเอาดู นั่นเพื่อนนะดู นี่ห้องเก่าอยู่ ดูนี่เพื่อนดูนี่ งวดนี้มามี9มี9มี3มี5งวดนี้มี1มี7นี่ไงเลข2ตัวมา3ตำแหน่ง อันนี้ก็ครบ แต่ไปทวนไม่ได้นะเพื่อนต้องหลายสูตรต้อง8 9สูตร10สูตรนะเพื่อนนะ เพื่อนดูเอาที่ผมวงนี่มันเข้าเพื่อนก็เล็งไปด้วยกันเลยก็ได้ ก็จะไปบอกแต่ละงวดแต่ละงวดนี้ เลขมันหลายสูตร เลขมันหลายสูตรเราจะไปบอกแต่ละงวดแต่ละงวดนั่นนี่หรอก ไปดูงวดที่ผ่านมา ไปเลย สูตรนี้งวดที่ผ่านมา หลักสิบไม่เข้านั้นเพื่อนนะที่ผมเขียนชนเขียนเป็นชุดให้เขานั้นเพื่อนนี่ที่ผมจับให้เพื่อนนี่ หลักหน่วยเข้าแต่หลักสิบงวดที่ผ่านมาสูตรชุด3ตัวบนสูตรนี้หลักสิบไม่เข้าแต่หลักหน่วยไม่เคยพลาดเลย นี่ที่เราดูนี่ดูหลักหน่วยนะเพื่อนนะดูหลักหน่วยนะ ดูหลักหน่วยเพื่อนหน่วยบนนะ หน่วยบนนี้ไม่เคยพลาดเลย
แม่บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง 22 ธันวาคมใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมาน่าจะผมน่าจะเอาสูตรนี้แหละเป็นนี่เพื่อนนี่ดูแล้วมันเขียนไว้ข้างล่างนี่ นี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนนี่ งวดที่23งวด23ออก อะไร19196นะ196 196เลขล่างแหละ8 58 58เลขล่าง มาตัวเดียวนั่นเพื่อนนะแต่เลขล่างมาครบ ไม่อันนี้เราเอาหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนนั่นเพื่อนนะ33งวด ปีหนึ่ง24ปีกว่าแล้วนะเพื่อนปีกว่าไม่เคยพลาด ปีกว่าไม่เคยพลาด
ส่วนเรื่องเงินเยียวยาอะไรแบบนี้เนี่ยก็
เพื่อนดูสูตรนี้เหมือนกันเขียนโซนให้เพื่อน
ว่าเราได้ยินแล้วก็ตำรวจแจ้งข้อหาผมแล้วนะ แม็กบอกว่าผมกับโดนัทก็เป็นวัยรุ่นกลุ่มเดียว
หลักหน่วยสูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้า
แต่ก็เป็นแก๊งเดียวกัน
อันนี้เดินไม่ยาวเท่าไหร่เดินแค่19งวด เป็นสูตรไอ เขียนเป็นชุดให้เหมือนกันนะเพื่อนเขียนเป็นชุด3ตัวให้ งวดที่ผ่านมาเข้า
วันเกิดเหตุกลุ่มของผมเนี่ย20 คนก็ไปเที่ยวงานหมอลำ ผมยอมรับผมซื้อปืนมาด้วยหนึ่งกระบอก ทีนี้มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มวัยรุ่นช่วงกลุ่ม
อันนี้เดินไม่ยาวนั้นเพื่อนนะเดินแค่18งวดเขียนให้แค่18 19งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา19งวดนี้20 20เพื่อนดูของเก่า นี่อยู่แล้ว ดูเพื่อนดู งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมามา3ตัว งวดที่ผ่านมามา3ตัว งวดที่ผ่านมามา3ตัวเพื่อนผมชอบเลข7ใช่ป่ะ งวดที่ผ่านมา ผมวงไว้ในเลข7แต่มันมา3ตัว มา100มา10มาหน่วยมาครบ3ตัว งวดก่อนนู้นก็ ได้10ได้10หน่วยไม่มางวดก่อนนู้น หน่วยไม่มา งวดที่ผ่านมา งวดก่อนมันพลาดงวดนี้พลาดไม่มา เนี่ยไหมเลข3ไม่มี มีงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัว งวดนี้จะมาสักกี่ตัว อันนี้เป็น ผมเอาหลักหน่วยมาให้เฉพาะหลักหน่วยนะอันนี้เป็นที่ว่าผมเขียน ครบ3ตัวบนนะเพื่อนนะมีแต้มมีอะไรด้วยนะสูตรนี้ผมเอาเฉพาะหลักหน่วยมาให้งวดในคลิปนี้ เอาออก ไปเก็บไว้ อันนี้ดูหลักหน่วยอีก อันนี้2ปีเต็ม เขียนไว้ข้างบน2ปีเต็มเพื่อนๆเนี่ย2ปีเต็มแต่ผมเขียนโซนไว้ตรงนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ดูสุดท้าย เขียนโซนไว้ให้เรียบร้อยเอาตัวนี้ ก็24งวด1ปีเต็มให้24 1ปีเต็ม24หลักหน่วยเพื่อน หลักหน่วย24ถึงแล้ว งวดแรกนะเพื่อนนะได้9มาเรื่อยๆเลย หน่วยไม่เคยพลาด สไลด์ไปเลยเราไม่ต้องไปนี่ งวดก่อนนูนก็มา3 3ก็มี งวดที่ผ่านมามา3ตัว1 9 6ครบ5 8มาครบหมดเลย บนล่างอยู่นี่ เอาดูเพื่อนมาครบหมดเลย งวดที่ผ่านมา งวดนี้ผมว่าน่าจะมาครบอีก หน้านะ น่าจะมาครบบนครบล่างทั้งหมดเลย ชอบอยู่นี่แหละอยู่ในเลขชุดนี้แหละ เลขบนเลขล่างครบอยู่นี่ งวดนี้ผมว่า งวดนี้20งวดนี้25 25 25 ต่อไปเอายาวๆอีก ยาวๆอีกเพื่อนๆ26 27 28งวด มีผิดบ้างไหม3ก็มา มีงวดที่ผ่านมาไม่มา6 6ไม่มีเอาเพื่อนดู นี่เป็นหลักหน่วยเข้ามาตลอดมีงวดที่ผ่านมาไม่เข้าสูตรนี้ งวดต่อไปจะมาไหม ดูนั่นเพื่อนนะหลักหน่วยนี่เข้ามาตลอดนะสูตรนี้ ตำแหน่งแค่4ตำแหน่งอะเลขบนเลขล่าง เอามาทำนี่ เลขล่าง2ตัว แสนกับหมื่นเอามาทำแค่ตำแหน่งแค่2ตำแหน่งเอามาทำ
เห็นลูกบอกว่าคุณมีลูกเป็นพิเศษ
ดูเพื่อนสไลด์ไปเลย
ไลฟ์สไตล์
เข้าดี มีงวดที่ผ่านมาไม่มามาตำแหน่ง มาหลักร้อยกับหลัก สิบหลักหน่วยไม่มีงวดที่ผ่านมา
พร้อมที่จะลุยงาน
ถึงแล้ว1 9 6 5 8อ่ะ 5 8มาเลขล่างมาครบแต่เลขบนได้หลักร้อยกับหลักนี่ หลักหน่วยไม่มีงวดที่ผ่านมางวดก่อนน้นครบมา ครบงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยไม่มี งวดนี้จะมีไหมเพื่อนดูหลายสูตรเพื่อนดูนะ ถ้านี่เพื่อนก็ย้อนกลับไปกลับมาดูแต่ผมจะไม่ยกเข้ามาแล้วเพราะมันหลายสูตรเราจะมายกเขียนแต่ละสูตรนี่ไม่นี่หรอก เอาหลักหน่วยสกุณาเพื่อน หลักหน่วยสกุณางวดที่ผ่านมาไม่มา เขาขี้เกียจมา งวดนี้เขาจะมาไหม
ก่อนจะสนุก
เดินมาแล้ว24งวดไม่เคยผิด1ปีเต็ม1ปีเต็มไม่เคยผิด มางวด25ไม่มา อ่ะเพื่อนดู ไปเลยสไลด์ไปเลย ของเก่าอยู่แล้วสกุณา ไม่เคยพลาดผมเอา สูตรนี้กับไอ หลักหน่วยทั้งปีเราอ่ะชนกันงวดที่ผ่านมาพลาด หน่วยทั้งปีงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านั้นเพื่อนนะ นี่งวดที่ผ่านมา ไม่มาไม่มา ไม่มาคือไม่มา มาอะไรมา2ตัวบน มาหลักร้อยกับหลักสิบหลักหน่วยไม่มา งวดนี้25 26 26งวดนี้ หลักหน่วยจะมาไหมเพื่อน ไม่ใช่ครบบนครบล่างอย่างนี้เหรอครบทั้งหมดเลย ผมว่าน่าจะครบนะเนี่ย ต่อไป สองสูตรชนเพื่อนๆหลักหน่วยสองสูตรชน
อยู่นะบอกเลยหลายอยู่นะ นี่แพงจริงค่ะ
สองสูตรชนเพื่อน
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์
ๆหลักหน่วยสองสูตรชน
ที่ผ่านมาแล้วตกร่องน้ำโชคดีของเขาคือร่องน้ำนั้นไม่มีน้ำแต่เคราะห์ร้ายคือเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วไม่มีใครรู้เขานอนหายใจรวยรินอยู่ในร่องน้ำนั้นน่ะ
ชนกันมาตลอดนะเพื่อนนะ มีงวด093นี่ ไม่มีหน่วยสักตัว
นี่คือน้องโมโม่
งวดที่ผ่านมา ฝั่งนี้มี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เสียหลัก
ฝั่งนี้มี6
บนหลังครัวค่ะ บาดเจ็บสาหัสตั้งแต่ช่วง
ฝั่งนี้ไม่มี1 9 6มาแต่ฝั่งนี้ มาฝั่งขวามือ ฝั่งนี้ไม่มี
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ ล่าสุดเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องโมโม่นะคะคุณแม่อัปเดตอาการลูกชาย
อ้าว เพื่อนดูงวดต่อไปนี่ ฝั่งนี้ได้8 9 1 2 5 6 7ฝั่งนี้ได้7 9 0 1 3 4 5ตัวไหนจะมา
ตับอักเสบเนี่ยเหมือนอาการน้องจะดีขึ้นมีการ
ฝั่งนี้ เดินผิดอยู่1งวด ฝั่งนี้เดิน ถูกมาถึงนี่ แล้วก็มาถัดมานี่ไม่มาสักตัว ผิด งวดถัดมาฝั่งนี้มา ฝั่งนี้ยังไม่มา มางวดนี้เขาจะมาไหม สองสูตรชนอีกเพื่อนๆสองสูตรชน เดี๋ยวผมลบที่เขียนนี่ออกแป๊บนึง สองสูตรชน งวดที่ผ่านมางวดก่อนนู้น คล้ายกันละสองสูตรนี่
น้องเนี่ย กินใบไชีวิตจึงทำให้รอดตายเพราะว่า
เดินมาตลอดเพื่อนเดินมาถึงงวดนี้ เลข3ไม่มีหลักหน่วย ไม่มีงวดที่ผ่านมา
ไม่มีใบไม้ไม่มีอาหารอะไรกินเลย คือต้องบอกว่าน้องแบบขอบคุณมากจริงๆนะประสบอุบัติเหตุแล้วน้องก็อยู่
วางปั๊บ
ดีขึ้นเร็วๆนะคะ
1 9 6 5 8 งวดก่อนมันออกอะไร14 14เลข6มีฝั่งเดียวนั่นเพื่อนนะ ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ไม่เข้ามาตัวแทน งวดก่อนนู้นเลข3ไม่มาสักตัว มางวดนี้ เขาจะมาไหม เขาเคยชนกันเรามา วันนี้ตัวชนมันมี0 1
ซึมออกมาแบบนี้นะคะ
0 1
น้ำเหลืองอะค่ะ แล้วก็กลิ่น
0 1 2
มากตลอด
4 6
ลูกอะจะ
0 1 2 4 6
ตัวของหมอนทุกวันเลย
4 6 9
น้ำเหลืองซึมมาตลอดเวลาเลยนะคะ
อ่ะไป
ทั้งหมดเลย
ต่อไปเอาหน่วยอะไรอีก
น้ำเหลืองจะไหลออกตลอดเวลาเลยนะคะบางคนเนี่ยแทบจะ
หน่วยทั้งปีเพื่อนๆนะ
นอนไปนอน
เขาไม่เคยผิดงวดที่ผ่านมาผิด
ก็คือจะนอนแบบนี้ตลอดเวลาเลย หมอปลามาดูให้หน่อยนะคะ
เขาเดินมาดีตลอดนะเพื่อนนะ ที่ผมเอา สีมาวงให้ สูตรแรก เห็นมันเข้าดี มีงวดที่ผ่านมาไม่มาเลยทวนดูแล้วไม่มาไม่ใช่ เขาไม่มาจริงๆ
คือหมายถึงว่ามันเป็นอาการอะไรที่หมอปลา
ที่เราชนงวดที่ผ่านมา ไม่ต้องไปดูมันแล้วมันผิดยังไม่ได้ลบ งวดที่ผ่านมา196ไม่มา พลาดไป1งวด26งวดนั่นเพื่อนพลาดที่งวดที่26แต่เลขมัน8ตัว8ไหม เลขมัน7ตัว เลข7ตัวเดินมายาว มีงวดที่ผ่านมาไม่มา
รักษาตามหมอปลามา13 ปีแล้ว
งวดนี้เขาจะมาไหม งวดนี้น่าจะมา3ครบทั้งหมดทั้งบนทั้งล่าง ถ้ามันมาตาม นี่นะเพื่อนนะ
ขอบคุณมากนะคะหอมมากเลยนะคะ
<coughs> อ่ะ ต่อไปอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้เดินเท่าไหร่นี่ ผมไม่ได้เขียนให้นี่ให้เพื่อน วันที่ผ่านมานี่ไม่ได้ให้เพื่อนดูหรอกสูตรนี้คิดว่า 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 24 งวด ในจำนวน24งวดพลาดไป1งวดงวดนครนายกไม่มา พลาดไปงวดหนึ่ง2งวด พลาด2งวด ในจำนวน20กว่างวด เพื่อนดู เพื่อนดูนะ มาพลาดงวดนี้8 6 7นี่เขาไม่มา หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ เลข8ตัว ถัดมานครนายกนี่งวดนี้ไม่มา ตรงนั้นเข้าดีตลอด แต่ก็20กว่างวด งวดที่ผ่านมาก็มา งวดนี้ สูตรนี้สงสัยผมไม่ได้เขียนชนให้เพื่อนแล้วนี่ ขึ้นต้นด้วย4 4 5 6 7 8ไม่ได้เขียน เดี๋ยวค่อยเขียนทีหลัง ต่อไปดูสูตรสุดท้ายสูตรชนไว้ให้เพื่อน สูตรนี้เข้ามา ดีตลอด สูตรนี้ มีพลาดจริงงวดนี้ มีพลาดงวดหนึ่ง งวดก่อนหน้านี้หน่อยนึงเพื่อนๆ805เลข5ไม่มานอกนั้นมาตลอด เอาไปชนกันเพื่อนๆของเก่านะที่ผมเขียนชนไว้ให้เพื่อนนั่นแหละ นี่ของเก่านะเพื่อนนะ30งวดไม่เคยผิด เนี่ยเขียนไว้เนี่ยถึง30งวดแล้วเนี่ย ไม่เคยผิดนั่นเพื่อนนะ30งวด30งวด31 31ไม่มาเลข5 32 32 33 33มา33มาครบ เพื่อนดู จนหมดหน้ากระดาษจนมาเขียนแถวสุดท้ายแล้วอ่ะ พลาดไปหนึ่งงวดนั้นเพื่อนนะงวดที่31ไม่มา มีงวดนี้ไม่มา งวดนี้มา งวดที่ผ่านมามา3ตัว นี่หลัก10นี่ หลักหน่วยหลักไอ้ร้อย นี่ตัวนี้เข้าเลข6เลข3อยู่นี่ งวดก่อนโน้น หลักร้อยอยู่นี่หลัก10อยู่นี่หลักหน่วยอยู่นี่งวดที่ผ่านมางวด ก่อนหน้าโน้น มา2ตัว ก่อนหน้าโน้น หลักร้อยมา งวดก่อนหน้าโน้น7 8 9มาหลักร้อย งวดก่อนหน้าโน้นมาครบ เลขเหมือนกันนู่นก็มาไม่ครบ ก่อนหน้าโน้น นี่เลข6นะนี่เลข6นี่มาครบ เลข6เขียนเป็นเลข9 <coughs> เพื่อนไปดูตรงชนข้างบน งวด ที่จะถึงอยู่ข้างบน ว่ามันหมดหน้ากระดาษแล้วเขียนขึ้นข้างบนไว้แล้ว ดูงวดสุดท้าย33 33 33พลาดไปหนึ่งงวดงวดที่31นั่นเพื่อนนะ งวดนี้งวดที่34งวดนี้งวดที่34อยู่นี่4 4 7 1 2 5 6 9เสร็จแล้วทั้งหมด ให้เพื่อนดู สูตรเมื่อกี้นี้ไม่ได้เขียนให้สูตรที่นี่ ที่มันพลาดไป2งวด อันนี้มันมีเลขอะไรเลขเมื่อกี้นี้เลข4
ตอนแรกเราอะ
เลข5เลข6เลข7เลข8 9 0 2สูตรที่ว่าไม่ได้เขียน
ตอน
อันนี้เขียนแค่9สูตรนั้นเพื่อนใน10สูตรนี่นะเป็น10สูตรแล้วทีนี้
เดินอยู่ในบ้านเดินเข้าเดินออก
นี่เป็นเลข0เลข1เป็น10สูตร
ปวดคอ ปกติแล้วอะ
ที่มันได้เนี่ยมันได้เลข9นี่
มันเป็นเรื่องที่
9สูตรนี่ว่าเพิ่มนี้ก็เป็น10สูตร10สูตรเฉพาะเลขตัวเดียวเนี่ยเพื่อนนะเลข9ตัวเดียวหลักหน่วยบน เลข9ตัวเดียว ดูนั่นเพื่อนนี่สูตร อยู่หน้านี้ ดูเลข9ไปก่อนเพราะว่า มันเด่นแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10นั้นเพื่อนนะไม่สวย ลบเขียนใหม่ เพราะมันแก้ มันได้เขียนสูตรหนึ่งใส่10สูตร อ้าว เสร็จแล้วมาดูที่ผมเขียนไว้นี่เลข6นั่นเพื่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็น9งวดนั่นเพื่อนนะตรงนี้เป็นเลข9เลข6นี่เลข6มี9มาเพิ่มอีกสูตรหนึ่ง เลข1 1 2 3 4 5 6 7เลข1แค่7เลข1นี่ลบไปแล้ว เลข1นี่ลบไปแล้วย้ายลงมาข้างล่างแล้ว เท่ากับว่าตัวรองได้แค่เลข6เสร็จแล้ว มาดูเลข5ที่ผมเขียนโซนไว้นี่ที่มันว่าเพิ่มมาสูตร1 1 2 3 4 5 6 7 8เลข5นี่8สูตร อันนี้เป็น เลข5นี่8สูตร เลข5นี่8สูตรลบ นี้ออกไปเลข4 1 2 3 4 5 6 7 8เลข4ก็8สูตร เอามาเพิ่มสูตรหนึ่งก็ได้ลบอีก ต่อไปเลข7 1 2 3 4 5 6 7 7สูตรถูกต้องเลข7เลข1 1 2 3 4 5 6 7สูตรถูกต้อง เพื่อนดู เลข6เลข5เลข นับถอยหลัง มีเลข9มาทั้งหมด10สูตร ตัวรองมี6มี5มี4หน่วยบนนั่นเพื่อน หน่วยบน เสร็จแล้วที่นี่ เอาแต้มไปจับเลยทีนี้ หาแต้มไปจับเลย
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
20กว่างวดแล้วเพื่อน20กว่านาทีแล้วยาวไปจะเอาแต้มมาคลิปหน้าค่อยดูแต้ม
แบบว่าในคอนโดของอาจารย์เขาอยู่เนี่ย
คลิปหน้าก็ดูแต้ม เด่นสุดคือเลข9ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะเด่นสุดตัวรองก็มีนี่4 5 6เด่นสุดคือเลข9มาหรือเปล่า
ส่งข้อความมาเยอะมากเหมือนกันนะคะบอกว่า
ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากกันเพื่อนเอาไปเป็นแนวทางเลข9จะมาไหม
บางทีพอมันเป็นแผล
เลข9มันไปอยู่กับ
เท่าไหร่เหมือนกันนะ
มาชัวร์อีกนะเพื่อนนะมาชัวร์เดิมเรามามี
เป็นเบาหวานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มาชัวร์ 100% มี มาชัวร์101ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะนี่มันก็ยาวแล้วไม่ค่อยดูคลิปต่อไปนะเพื่อน อันนี้คือหน่วยบนอย่างเดียว หน่วยบนเลขหลายตัวมาชนเราก็ได้แค่ เด่น1ตัวเดี๋ยวไม่รู้จะมาไม่มาก็ตัวรองก็มี4 5 6สูตรเขาก็ เดินบางสูตรก็ มีผิดอยู่2งวดเดินยาวมาผิด2งวดหน่วยทั้งปีเราก็มาผิดงวดที่ผ่านมา แต่สูตรที่จ้องอยู่นี่ ก็ผิดงวดเดียว ทั้งหมด เดินมา34งวดนี้ผิดงวดเดียว ก็ถือว่าเก่งอยู่ อยู่ที่เราจะจับให้มันถูก ท้ายนี้ไม่มีอะไรมากกันเพื่อนเอาไปเป็นแนวทาง เผื่อมันเข้าเราจะได้ตังค์เอาไปหมุนกัน ขอบคุณคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ